สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ โอ้วันนี้เนาะ มาดู
เวลาฝนตกมันไม่รั่วนะ
ป๊อดดูความยาวของอะลูซิ่งครับ
เดียวม้วนเดียว
โอ้โห ยาวจากเม็ดแล้วนี่พี่น้อง ยาวเฟ้ยเลย เพิ่นมาส่งอะลูซิ่งนะฮะบ้านแอดไนนะครับผมนี่ ป๊อด
ไม่ถือว่าบาง
ตอนเดียวเลยบ่นี่รวดเดียวเลยบ่นี่
รวดเดียวเลย
จักเม็ดนี่
15ไอ้12
อ๋อ
เมตร นี่จากตรงนี้ไปโน่น 12
โอ้โห ทีเดียวเลยเนาะ
มุกหน้าอีก
มุงทีเดียวเลยครับไม่ต้องยาก ทำง่ายๆโอ้โห
ม้วนเดียวจอดเลย
ม้วนเดียวจบเลย ดู
โอ้แต่ถ้าเรายิงแบบนี้เราน่าจะสปีสปะเนาะยิงมาถึงนะ
ใช่ ใช่ใช่ มันยาวเกินนะ
ของเรานี่เป็นช่างแบบห้องน้ำเนาะ
เออเรา
งานเล็กนะ
ก็ได้งานเล็กนี่งานใหญ่แบบนี้เรา
ถ้างานใหญ่แบบนี้จบเลยเรา
จบ ดูดิ
ถ้างานใหญ่แบบนี้ในเฮ้านี่จบขนาดยิ่งกันห้องน้ำใกล้ๆยังบ่ถึงคาดมันอยู่
<laughs> ต้องใช้เชือกใช้เต้าแล้วยิ่งรุ่นนี้ต้องตุ่มนะ
อันนี้เป็นช่างมืออาชีพใน FC
ช่างมืออาชีพนะเขารับ งานแบบนี้
ส่วนเราก็มืออาชีพแบบชำนาญเฉพาะห้องน้ำก็พอ
ใช่ใช่
น้ำเล็ก
ทำได้อยู่ แต่ว่าไม่เก่งเท่าเขา เขามันคือของจริงนะฮะนี่โอ้โห
ๆมีระดับแล้วใน FC
ครับ ทำมาลูซิ่งนะแล้วดูคนขนมานี่ก็โอ้โหแน่นอนจริงๆเนาะรถเขาขนมาได้ยาว
ยาวมากเลยนะพี่น้องเอ้ย ยาวเนาะ
แน่นอนผม
เต็มที่ของเขาสุดก็คือ15 เมตร
คือสูงสุดของอะลูซิ่งแล้วไม่มีกว่านี้แล้ว
มันสูงสุดที่จะไปส่งได้
โอ้
แต่ยาวกว่านี้คงต้อง2 ท่อน
โอ้
บ้านหลังนี้ก็เหมือนกันยาวเลยนั่นน่ะ
ตอนเดียวเลยมันบ่
ตอนเดียวเลยเหมือนกัน
โอ้โห
ตอนที่เขามาส่งนะโอ้ยาวแบบนี้เลย
พูดถึงเขาก็วางทีเดียวกลับเลยนะง่ายนะดูน่าจะง่ายนะ
มันก็เร็ว
เออเร็วนะ
พอวางเสร็จแล้วมันก็เร็วเป็น
จับได้ระดับแล้วมันก็ปุ๊บปับปุ๊บปับเลยนะ
ยิง3 คนยิง
อืม
ปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับขึ้นยิง
เออ
วันนี้ก็เพิ่นเอามาส่งไว้ยังไม่ยิงเนาะ
ยังไม่ยิงใช่ไหม
ตีฝ้าก่อน
ครับ
นี่นะเพิ่นก็ขึ้นโครงไว้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะ
โอ้โห
FC
จริงๆก็ช่างชุดเดียวกันช่างฝ้ากับช่างโครงเนี่ยอันเดียวกันวันนี้เขาลางาน
ใช่
โครงไปทำฝ้าก่อน
ใช่
โอ้นี่ฝีมือเขาทำได้หลากหลายเนาะเก่งจริงๆนะ
ตกใจเหมือนกันมันยาว
ยอมรับเลย ฝีมือช่างตรงนี้ก็โอเคครับใช้ได้คุณภาพดีนะ งานออกมาไม่ขี้เหร่นะครับงานออกมาดีมีมาตรฐานนะครับนี่ดูโครงบ้านแอดไนนะครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็นี่ นะฮะ โอ้โห สุดยอดนะฮะวันนี้
เตรียม
ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะสังกะสีที่มันยาวขนาดนี้อะลูซิ่งนะ
ที่เหล็กตกเกรด
ยาวขนาดนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนะ <laughs> ที่ก็
ได้อยู่
ปกติก็ไม่ได้ใช้ยาวขนาดนี้นะครับ FC ทุกท่านนะดู สุดยอดความยาวนะ โอ้โห บาติโซ บาติโซ
เอามาวางเลย
บ่ว่างบ่
เออ
เจ้าเคยเห็นอะลูซิ่งยาวปานนี้อยู่บ่
เคย
ยาวกว่านี้เคยไหม
เคย
บ่
ยาวนี่ไม่เคย เคยเห็นแค่นี้แหละ
บ่
เคยขึ้น 12 เมตรเหมือนกัน
บ่ เคยมุงอยู่บ่
เคย
เป็นอะไร
หักหมด
เอียงกระ
<laughs> หักหมดเละหมดอะ
เอียงกระเทแหล่เลยแม่นบ่ ต้องสุดยอดนะ ต้อง
เออ
บ่ธรรมดานะ
ถูกต้อง
มุงตอนเดียวได้ขนาดนี้นะ วันนี้นะ
เอาไม้ห้องไป
ทำยาวเกินก็เอา ความยาว
ยาวเกินก็
เอาเครื่องไปเลยแหละ จะเยอะอะ
โอ้ ตอนนี้เพิ่นก็จะเตรียมมาลงจากรถแล้วครับนี่ ตอนนี้เพิ่นก็เตรียมแล้วครับ โอ้ นี่ตอนนี้เพิ่นก็เอาลงแล้วครับ เพิ่นทำที่รองไว้ครับนี่ ก็สไลด์มา โอ้ ปึ๊บ ปึ๊บครับ โอ้ ง่ายเลยครับ ไอเราก็นึกว่าจะยากเนาะ มันยาวเนาะ เห็นเขาเอาลงแล้วก็ เออ มันก็ไม่ยากนะครับนี่ สวยเลยครับนี่ นี่ลงมาอีกแล้วนะครับ เขาก็เอาวางประกบร่องเนาะ แล้วก็ค่อยๆ ลูดมา ค่อยๆ ลูดมา ก็ถือว่าง่ายๆ นะ เออ ครับ แล้วก็เอาเหล็กวางไว้เป็นจุดๆ เนาะ กันมันตกท้องช้างนะครับ นี่ก็เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ มาให้ดูนะ เผื่อหลายๆ ท่านไม่เคยเห็น เอาไว้ให้ดูนะฮะผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เนาะ ขอบพระคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ